แมนแมนจะไงพ่อ ครับพ่อเดี๋ยวมีสังกะสีปิดพ่ออันของหมอลำครับ ครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีพี่น้องบนนใส่โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมันมันไหลแล้วมันสะดุดเพราะ ห้าจี มันไม่มีสัญญาณเนาะก็เลยเอาเครื่อง สองจี เออ สี่จี นะครับ เดินทางมาฮอดแล้วนะครับวัดบ้านบัวโคกตำบลโพหมากแข้งอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬครับ เบิงฟรีตลอดสอดแกงนะครับมาก่อนนางหนามาซาบ่ได้เบิงเพราะว่าสนามแคบแคบแม่ขอบคุณดาวสิบดวงจากแม่สันตะวันพลพันธ์ด้วยนะครับขอบคุณอีพออีแม่สุปูสุคนกดแชร์ไหมครับแม่พอดีอันอีกเครื่องหนึ่งของบอนนมันสะดุดบอนนก็เลยเอาอีกเครื่องหนึ่ง สถานที่ไม่กว้างเลยครับเวทีลงได้แค่สิบเอ็ดห้องครับสิบเอ็ดขานะครับตอนนี้สนามเต็มไปด้วยเสื่อสาดนะครับเต็มเบิดแล้วนะครับแม่นะครับ หมอลำอยู่แบบคับแคบมากนะครับงานฟรีพร้อมคนกับแม่ก็มาหลายหลายนะครับฟังไส้แม่น้ำโขง ยาตุยอยู่ใส่นอไอบุญไอคำเปียวไอบุญเปียวอยู่ใส่นอ ขามน้ำโขงมายามบนอเมื่อแรง อันนี้เขาเอิ้นผักอีหยังบุแม่แต่
ดอกผักกาด
ดอกผักกาดบ่
เออดอกผักกาดเวลาเขาเอาไปหนึ่งมันสีหวานแซ่บ
แมนแมน
หนึ่งใส่ป่าอีหลี
นั่นแซ่บเลยนี่
เอาอยู่บ้านอยู่บ้านมันก็มีแมวอ้วน
วันนี้เมนูอ่อมหมูครับนะครับมาฮอดแล้วข่อยมาฮอดซ่าก็หมู
นี่ล่ะเขาเอิ้นดอกผักกาดเนี่ย
ปิดดีๆได้เถอะ เอานี่ออกดีๆได้นี่
มันแซ่บ
ไม่บี
แม่ทำไมไม่เอาควันออก
เออเอาควันบอเอาควันมันออกดีๆมันไม่น่ากิน
มันไม่น่ากิน
สวัสดีแม่กัญญารัตน์สวัสดีสองร้อยเจ็ดสิบหกท่านแล้วนะครับกดแชร์เด้อแม่นะครับเพื่อที่ นะครับ
อย่าอย่ามารังแกหนูนะ
แล้วก็กลับไปนอนมื้อเช้ามาก็เติมน้ำมันบอลนออกมาจากอุดรตอนหาโมงหาโมงเช้านะครับ
ติดหนีมขึ้นอีกร้อยหนึ่งค่ะ
อ๋อ บอลน
ยายบีเอายาสูบมาไว้
โอ้ เจอกันเบาโนคุณมีแม่เด้อแม่เอาอันนั้นมาฝาก เอาเอาเอานะครับหัวหน้ามากินอันกับตำบักฮุงพอดี เอิ้นผักกูดสูตร
บ้านมันข่อยเอิ้นดอกผักกาด
บ้านบ่อ
มาเด้อจ้า
ผักกูดสูตร
เคยเห็น
ไอ้ว่าไม่เคยกิน
มันไม่เคยเห็น
บ่เคยเห็นติโอ้ยแซ่บปะหยังเนาะแม่บีหนึ่งหนึ่งใส่ปาก
แซ่บ
เมื่อแรงไล่ให้เบิงเด้อเพิ่น
ว่าสวดดอกไว้เพิ่นเบิ่งแน่เพิ่นอยากเบิ่ง
ไล่นะครับ มาว่าขี้เหล้าอุ่นอวยมากเลยสิบดวงสุรินทร์ฮ้อนค้อนคาก มาเรียกที่ปราจีนบุรีอยู่ปะท้ายเกาฮอนขอบคุณดาวจากแม่สีนวล เออคุณแม่สีนวลเลิงพงพันธ์ครับแม่ใจดี สวัสดีย่าระเบียบนะครับมื้อนี้บ้านบ้านบ้านอีแม่เอิ้นผักอีหยัง